เป็นแค่สุนัขกล้าดียังไงมาเสียเวลาตำรวจ
ปีเตอร์เคยมีเรื่อง fail สุดในชีวิตไหม
อาจจะสองเดือนกว่าที่ผ่านมานะครับลูกชายผมหายคานิโลนะครับเป็นไซบีเรียนฝากด้วยนะครับ น้ำตาซ้ายสีน้ำตาลตาขวาสีน้ำเงินนะครับน้องเป็นไซบีเรียนน้องไม่ดุนะครับมีอาหารน้องจะมามีสินน้ำใจให้สามแสนนะครับฝากหน่อยนะครับคนบอกไม่อยากได้เอาไปเลยครับไปทำบุญต่อก็ได้ผมแค่อยากเจอลูกผมอีกสักครั้งครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องคาเนโลเจอเขายังไงอะไรยังไง
ครับ ก็ผมซ้อมมวยเสร็จไปที่ซอยตั้งศิลป์อยู่แถวๆมหิดลเนี่ยนะฮะแล้วเผอิญว่าผมเอาหมาไปตลอดแล้วเขาก็เห็นว่าผมมารักหมาเขาก็เลยมาถามผมว่าผมรับเลี้ยงไซบีเรียนได้ไหมผมถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาบอกว่ามีบ้านหลังหนึ่ง เขาไปซื้อมาเหมือนไปดู Game of Thrones มาแล้วก็อู้น่ารักอยากได้ตอนเด็กแต่เขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่าไซบีเรียนเนี่ยมนุษย์เนี่ยเพาะให้เขาเป็นหมาวิ่งฉะนั้นถ้าเขาไม่วิ่งเขาก็จะเห่าทำลายเฟอร์นิเจอร์คือเราก็ต้องมีความรับผิดชอบก่อนที่เราจะไปเอามา เขาก็ไปเอามา อึฉี่ตรงนั้นเห็บหมัดเป็นร้อยเลยนะฮะคือเขามัดไว้หน้าบ้านตากแดดตากฝนน่ะแล้วเชือกยาวแค่เนี้ย แล้วน้องก็เห่าเป็นธรรมดาเขาเอาไม้ออกมาฟาดเองเองจนหยุดเห่า คนตรงนั้นเขาก็เลยบอกว่างั้น ขอได้ไหมเขาก็บอกว่าขอไม่ได้ไปเอาเงินมาไถ่ ซึ่งเขาอาจจะขอเป็นเงินไม่เยอะก็ไม่น้อยอ่ะแต่ว่า คนตรงนั้นเขาหาเช้ากินข้ามอ่ะแต่พวกพี่เขาแบบใจบุญมากๆเขาก็เลยระดมทุนเงินในตลาดมาเพื่อไปไถ่ชีวิตน้องออกมา พอไปไถ่ชีวิตน้องออกมาปั๊บเขาเขาเลี้ยงไม่ได้อ่ะเขาก็เลยมาถามผมเลี้ยงได้ไหมผมก็บอกโอเคเอามาเจอลูกๆผมก่อนนะลูกหมาผมก่อนนะถ้าเข้ากันได้เนี่ยก็จบ
ว่าเข้ากันได้ไหมอืม
แล้วคานิโร่พอมาถึงวันแรกนะโหเขาแบบทำอย่างเงี้ยเขาเล่นกับไบโอใช่ไหมไบโออยู่ตรงเนี้ยเขาเอาก้นเขาอะ ไปเขี่ยไบโออะเราก็เลยโอ้
อืมโอ้เราละลายเลยนะอืม
โอ้ แบบน่ารักจังเลย
ครับ
เขาก็เลยกลายเป็นลูกชายผมตั้งแต่วันนั้นผ่านมาห้าปีผมพาเขาไปวิ่งตลอดจนตอนเนี้ยจากตอนแรกขาเขาไม่ค่อยดีนะขาแบะไม่ออกกำลังกายอ้วนๆอะไรเงี้ยจนตอนนี้เขาวิ่งในวันไปสิบโลเลย ข้อดีก็มาพร้อมข้อเสียตอนนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนในไทยเขาอาจจะมีคนใจดีเก็บเขาไปเลี้ยงอยู่ในบ้านใครสักแห่งหรือเขาอาจจะวิ่งไปถึงภาคใต้แล้วเพราะว่านี่ผ่านมาสองเดือนวันละสิบโลตอนนี้ก็อยู่ที่ไหนในไทยก็ได้จริงๆนั่นนะครับ
แล้วเกิดอะไรอยู่ๆหายไปได้ยังไง
ผมพาเขาไปเดินในที่เดิมนะครับเดินมาหลายปีแล้วเดินมาอยู่ตรงนั้นที่เดิมๆเลยแต่ว่าเผอิญว่ามีคูน้ำแล้วเขาไม่เคยข้ามเลยนะแต่วันนั้นเขาบังเอิญข้ามไป พอข้ามไปปุ๊บ
ปีเตอร์ไม่ได้จูง
ไม่ไม่จุงครับเพราะว่ามันตันมันเป็นซอยตันผมก็เลยพาเขาขึ้นลงขึ้นลงอยู่ที่เดิมๆเลยมาหลายปีห้าปีเนี่ยเขาไม่เคยเป็นอะไรเลยแต่วันนั้นเนี่ยนึกยังไงไม่รู้เขาข้ามคูน้ำไปแล้วก็ออกนาปุ๊บ ใช่แล้วนามันไม่โผล่ไหนก็ได้ ผมก็เลยคิดโอเคงั้นเราก็ต้องไปหาพี่ตำรวจผมก็เลยไปหาพี่ตำรวจ เขาก็เลยไล่ออกมาบอกว่าเป็นแค่สุนัขกล้าดียังไงมาเสียเวลาตำรวจออกไปเลยอะไรเงี้ยเขาไม่รับแจ้งความซึ่งณตอนนั้นอะผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรา เพราะว่าในทางกฎหมายอะถ้าหมาเราหายเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินหายทางตำรวจต้องรับแจ้งความอะไรเงี้ย จบเขาก็ไม่ให้แจ้งความ ผมก็เลยต้องออกมาก่อนแล้ววันรุ่งขึ้นผมก็เลยเปลี่ยนสนแล้วไปอีกที่หนึ่ง และทางนั้นเพื่อนเหมือนว่าเขารู้จักเราด้วยอะไรประมาณนี้เขาก็เลยโอเคโอเครับแจ้งความแล้วพอเขารับเราแจ้งความพอเราขอไปดูกล้องกล้องทุกตัวเลยฮะ ตรงสายตรงนั้นที่น้องหายอ่ะพังเราก็เลยมันก็เลยทำให้ในการหาน้องเนี่ย เป็นอุปสรรคลำบากที่ว่าเราอาจจะไม่ได้ดูกล้องทันทีด้วยกล้องเสียด้วยด้วยอุปสรรคที่เราไม่รู้สิทธิ์ของเราทางกฎหมายอะไรเงี้ยนี่ก็แบ่งเป็นเกร็ดความรู้นะครับผมเห็นแบบเพื่อนๆหลายๆคนในประเทศไทยน้องหมาหายวันละสองสามตัวเลยเป็นสิทธิ์ของเรานะครับถ้าเราอยากดูกล้องเราต้องมีใบแจ้งความเพื่อนๆสามารถไปแจ้งความได้นะครับเราบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเราเพราะว่าทรัพย์สินหายอันนี้อันนี้แบ่งปันเผื่อเพื่อนๆได้เป็นเกร็ดความรู้เอาไปใช้ได้ครับ
วันนั้นน่ะเดินไปอยู่ๆเขาก็กระโดดโดดแล้วก็แบบวิ่งหนีเราป่ะหรือว่าไง
คือผมเดินไปก่อนปั๊บแล้วหันมาอีกทีเนี่ยคือเราไม่เห็นเขาละ
โอ้
เราก็เลยเฮ้ยข้ามคูน้ำอะไรเงี้ยเราต้องไปทางนาใช่
อาจจะอาจจะมีตัวล่อหรือว่าอะไรเข้ามานะ
แปลกมากนะวันนั้นใช่
อืมอืม ครับก็ฝากนะครับหมาของปีเตอร์ด้วยนะครับคาเนโลนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะครับ